องครับ
ก็จะว่ากันมองว่าเป็น
เลขออกอะไรครับ
วาไรตี้มองว่าเป็นความสนุกสนานเป็นความน่ารักของนกละกัน มองว่าเป็นความน่ารักของนกตัวหนึ่งนะฮะที่ เจ้าอาวาสวัดโคกอิน หลวงตาแสบเอามาเลี้ยงเอามาชุบเลี้ยงนะฮะแล้วก็ให้โชคให้ลาบงวดแล้วงวดเล่าพ่อไปไหน พ่อไปไหน พอพ่อไปหน่อยเสร็จจะบอกเลข
หกนะ
ไม่65ก็ 95แล้ววะหรือมา85เนี่ยวะ
หกนะ
ประมาณนี้แหละ และก็บอกเลขท้าย2ตัวอ้าว9อีกแล้ว
เก้าอีกแล้วครับ
เน้น9อีกแล้วครับพี่ทอง
วิ่งเก้าใช่ไหมพี่ทอง
พี่ทองทั้งงวดนี้9ไม่มาจะมาถอนขนพี่ทองเด้อ ยกปีกโชว์อีก
ยกปีกโชว์โชว์รอโชว์รอ
ยกปีกโชว์อีกโชว์หล่ออีกนะฮะโอเคครับรามนะฮะทิศใต้โรบินสันสุรินทร์นะฮะนี่ก็ดูบรรยากาศในขณะที่พี่ยอด65ป่ะ
พี่ทองครับ 65เหมือนก็ได้ยิน 65
อ้าว ผมก็เหมือนพี่ยอดได้ยิน65ใช่ไหม
65
65กับ89เนาะที่
กับ89ครับ
มากว่า10กว่านาทีเนี่ย
ครับ
ก็ได้ยิน2เลขนี้แล้วคุณผู้ชมทางบ้านได้ยินเลขอะไรกัน
สองเลขนี้นะ
นั่น
ขอไม่อีกทีครับพี่ทอง
ขอใหม่อีกทีโอ้ยขอใหม่อีกทีพี่ทอง พี่ทองรูปหล่อหวยออกอะไรครับ พี่ทองรูปหล่อหวยออกอะไรครับ อ้าวยาย่าเสร็จแล้วพ่อไปไหน พ่อไปไหนพี่ทอง9อะไรวะ
เก้า ได้ยินว่า 9889เหรอ
อ๋อได้ยิน 9889ใช่ไหม
9889นี่แหละ
พี่นี่ก็ได้ยินแต่9889ผมอยากฟังพี่ทองชัดๆอีกสักรอบครับพี่ทอง อ้าว9อยู่
เก้าอยู่
9อยู่ เอกเล่นกล้องนะครับ
โอ้นี่เล่นกล้อง
ดูครับพระเอกเล่นกล้องนะฮะ
เล่นกล้องโชว์ความหล่อเลย
เล่นโชว์ความหล่อนะฮะ
ขออีกทีชัดๆพี่คุณทองครับ
พี่ขุนทองเลขออกอะไร
เลขอะไรครับเลขออกวันที่1กันยายน63 นี้
เลขออกบนหรือเลขล่างน่ะ9น่ะมันอยู่บนหรืออยู่ล่างล่ะพี่ทอง9อยู่บนหรืออยู่ล่างครับ นั่นมาดูกล้องพี่ยอด เล่นกล้องซะด้วย
เล่นกล้องซะด้วย
วันนี้เล่นกล้องซะด้วย
หล่อนะครับเขาหล่อนะฮะ
พ่อไปไหน
นี่นะครับ
พ่อไปไหนนะพ่อไปไหน
พี่คุณทองนะครับ
พี่ขุนทอง
หล่อเลยวันนี้นะฮะ
วันนี้หล่อนะ
บอกว่า9อยู่
9อยู่
9อยู
9อยู่
่
ได้ยินชัดเหมือนกันเนาะพี่ยอดเนาะ แล้วดูเขาอีกทีสิ อะไรพี่ขุนทอง
89ใช่ไหมพี่คุณทองครับ
ออกอะไรพี่ขุนทอง
เก่าอยู
งั้นแปล่ว่า9อยู่งั้นวิ่ง9 อย่างเดียว9บนหรือล่างพี่ขุนทอง
เก่าอยู่
วิ่ง9บนหรือล่างพี่ขุนทอง วิ่ง9ฮะ อะไร คุณผู้ชมที่ชมอ๋อพ่อไปไหน
พ่อไปไหนเขาบอกว่าเก่า
คุณผู้ชมที่ชมอยู่
เก่าอยู่
นครพนมหรือว่าคุณผู้ชมที่ชม สุรินทร์ทีวีนะฮะแล้วก็ช่องทรัพย์อีสาน แล้วก็ละบอก
ครับ
เลขอยู่ด้วยครับป่ะ
เลขเก่าอยู่ ใช่ไหมพี่ขุนทองเลขเก่าอยู่
เฮ้ย
เก้า
9อีกผมฝาดไปไหมพี่ยอด ใช่89ไหมคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ขุนทองบอก89หรือเปล่าครับ
ครับ
ใช่89ไหมพี่ขุนทอง
ใช่ไหมคะ
พี่ขุนทองถ้า89ขออีกสักรอบที่พี่ขุนทอง มันใช่89ไหมพี่ขุนทอง หวยออกเฮ้ย
เก้า
9
พี่ขุนทองครับ บอกเลขได้ไหมครับ ว่าเลขงวด
อืม
แก้ว
แก้ว
ว่าเลขงวดนี้อ่ะที่จะถึงเนี้ย
นั่น พี่ขุนทองไปแล้ว พี่ขุนทองครับเลขออกอะไรครับ
ขอชัดๆอีกสักทีครับ
ชั ดๆชัดๆอีกสักทีครับพี่ขุนทอง เอาแก้ว
เก้า
แก้ว
เก้า
อ๋อแก้ว
แก้ว
ต่อไปเลขมาแล้วเลขมาแล้วตั้งใจฟังดีๆท่านผู้ชม เลขอะไรพี่ขุนทอง
พี่ขุนทองครับ
ชัดๆเลยพี่ขุนทองจะไม่ถามหลายรอบ
บอกหน่อยได้ไหมครับ
FC พี่ขุนทองรออยู่ครับ89
8 9
ใช่ไหม เออ8แล้ว
9อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย9อีกแล้วเหรอ
พ่อไปไหน
อ่ะ พอพ่อไปไหนแล้วเลขมาทันที
พ่อไปไหน
เลขอะไรพี่ขุนทอง เลขอะไรพี่ขุนทอง เลย
9 เหรอ
เฮ้ย 89แน่เลย
89เหรอพี่ขุนทองจ๋า
อุ้ยเมื่อกี้ได้ยินแต่9ทีนี้ไปเห็นเลข8ไปจิกเลข8อ่ะ ไปจิกเลข8
แก้ว
9
อ้าว
เฮ้ย89ไปตรงกับเลขขุนทอง อ๋อพี่ขุนทองจิกที่เลขนี้เหรอ อ๋อไอ้นี้ พี่ขุนทองไปจิกเลข8เหรอโอ้ เฮ้ยจิกมือพี่ยอดด้วยอ่ะเฮ้ยจิกมือพี่ยอดด้วยอ่ะ
พี่ขุนทอง
จิกก็7
อีกก็7
เลขอันนี้ก็เลข8โอ้พี่ขุนทองจิกก็7เฮ้ย 9บอกได้ยินว่า9ได้ยินว่า9
9 9เหรอ พี่ขุนทองครับ
ต้องถามเขาแบบ เสียงนุ่มๆตอนนี้ไปัดู
พี่ขุนทองคร บ
พี่ขุนทองครับ หวยออกอะไรครับพี่ขุนทอง ส่องกล้อง ตัวเอง <laughs> คนชื่อไอ้แก้วมันล็อกเลข
อ่า
<laughs> คนชื่อแก้วใช่ไหม อ๋อเหรอพี่ขุนทองรู้เนาะ ตอนนี้อยากรู้ว่า
อืม
เลขออกอะไรครับพี่ขุนทอง หวยวันที่
พ่อไปไหน
อ๋อพ่อไปไหน หวยงวดวันที่1 กันยายนครับพี่ขุนทองสวัสดีครับพี่ขุนทองรูปหล่อ พี่ขุนทองครับ
สวัสดีครับ
หวยออกอะไรครับพี่ขุนทองครับ งวดที่แล้วพี่ขุนทองให้แม่นอยู่นะแต่ว่ามีคนล็อกเลขอ่ะนะพี่ขุนทองเนาะ ใครล็อกเลขอ่ะพี่ขุนทอง
คุณทองจ๋า
พ่อไปไหน
พ่อไหนครับ คุณทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสุรินทร์ทีวีครับวันนี้มาเยี่ยม
เลขออกอะไรครับ
มาพูดมาคุยกับเจ้าขุนทองแสนรู้นะฮะวัดโคกอินทราราม
ฮะ
เลขอะไรพี่ยอด
เลขอะไรครับ
เลขอะไรครับพี่ขุนทอง
ขอมาอีกทีครับพี่ขุนทองครับ
นะ ตอนนี้ฝนตกนะสันสุรินทร์ครับ ก่อนจะ
คุณทองจ๋า
พูดคุยกับเจ้าขุนทอง ในขณะนี้ฝนตกปล่อยปลายนะฮะเจ้าขุนทองเนี่ย
คุณทองจ๋า
ยังเกาะกิ่งอยู่นะฮะเกาะอยู่นะฮะวันนี้ อารมณ์ดีครับไปทางนู้นครับเดี๋ยวจะมาถามนะสวัสดีครับพี่ขุนทอง
ไปไหนแล้ว
พี่ขุนทอง พี่ขุนทองรูปหล่อครับ พี่ขุนทอง
พี่ขุนทองรูปหล่อนะครับ
พี่ขุนทองรูปหล่อ ใครล็อกเลข
แล้ว
อ้าวใครล็อกเลข ใครล็อกเลขแก้วเองเหรอเอาพ่อเหรอ
พ่อไปไหน
อ๋อใครล็อกเลขก็ช่างเถอะอย่าไปสนใจนะ <laughs> งวดนี้ขอให้เลขพี่ขุนทองออกแล้วกันเนาะพี่ขุนทองหวยออกอะไรครับ
อืม
พ่อไปไหน
นะถ้าพ่อคุณ เจ้าขุนทองบอกว่าพ่อไปไหนต่อไปก็จะเป็นเลขนะ
พ่อไปไหน
คุณทองจ๋าบอกเลขหน่อยครับ อ่ะไม่ถามแล้ว ออกเลข ใครล็อกเลขคุณทอง คุณทองครับ ใครล็อกเลขครับ ใครล็อกเลขคุณน้องรู้ไหมครับ
แล้ว
ใครล็อกเลขนะครับ ใครนะ อ่ะไม่ถามแล้ว ออก กิ้วกิ้ว ใครล็อกเลขคุณน้องรู้ไหมครับ
แล้ว
แก้วไหนอะ
พ่อไปไหน
แก้วไหนครับ คุณทองจ๋าบอกเลขหน่อยครับ
แล้ว
ใครล็อกเลข
พ่อไปไหน
พ่อไปไหน พ่อไปไหน พ่ออยู่นี่ไง ฮะ ใครล็อกเลขจ๊ะ ฮะคุณทองจ๊ะ ใครล็อกเลขเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ประวัตินะ ฮะ คุณทองว่าอะไรนะครับ คุณทองพูดใหม่สิครับ คุณทองจ๋า บอกเลขได้ไหม เลขงวดนี้ออกอะไรครับ คุณทองครับ บอกเลขได้ไหมครับ
แล้ว
อะไรวะอะไรนะครับ
ฟังอยู่ไหม
เจ้าคุณทอง คุณทองจ๋า คุณทองเอ๋ย ทองครับ คุณทองเลขออกอะไรครับ
คุณพ่อไปไหนต้องหา
คุณทองเอ๋ย
ใครล็อกเลข
คุณทองเอ๋ยใครล็อกเลขดูไหมครับ
พ่อไม่ส่งแล้ว
คุณทองว่าอะไรนะครับ คุณทองพูดใหม่สิครับ คุณทองจ๋า บอกเลขได้ไหม เลขงวดนี้ออกอะไรครับ คุณทองครับ บอกเลขได้ไหมครับ
แล้ว
อะไรว่าอะไรนะครับ คุณทองจ๋า
พ่อไปไหน
พ่อไหนครับ คุณทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสุรินทร์ทีวีครับวันนี้มาเยี่ยม
เลขออกอะไรครับ
มาพูดมาคุยกับเจ้าขุนทองแสนรู้นะฮะวัดโคกอินทอง
สวัสดีครับพี่ขุน
พี่ขุนทอง พี่ขุนทองรูปหล่อครับ พี่ขุนทอง
พี่คุณทองรูปรอนะครับ
พี่ขุนทองรูปหล่อ ใครล็อกเลข
แล้ว
อ้าวใครล็อกเลข ใครล็อกเลขแก้วเองเหรอเอาพ่อเหรอสันสุรินทร์ครับ
พ่อไปไหน
ก่อนจะ
คุณทองจ๋า
พูดคุยกับเจ้าขุนทอง ในขณะนี้ฝนตกปล่อยปลายนะฮะเจ้าขุนทองเนี่ย
คุณทองจ๋า
ยังเกาะกิ่งอยู่นะฮะเกาะอยู่นะฮะวันนี้ อารมณ์ดีครับไปทางนู้นครับเดี๋ยวจะมาถามนะ
ไปไหนแล้ว
แล้ว พ่อไปไหน
พ่อไปไหน พ่ออยู่นี่ไง
พ่อไปไหน
อ้าว คุณทองไปไหนแล้ว
ไปครับพี่ขุนทองครับ
ไหนอ่ะ
พอยาย่าเสร็จตั้งใจฟังให้ดีฮะต่อไปคือเลขที่จะออกนะฮะ
แก้ว